สวัสดีครับ ผมนายธนสกลมลัยทอง นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปรางค์กู่จังหวัดศรีสะเกษ วันนี้มีโอกาสนะครับได้มา เยี่ยมเยียนกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านดอกประดู่นะครับ ซึ่งวันนี้จะได้พาพี่น้องไปชม กิจกรรมของ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตนะครับ ที่ โดดเด่นของอำเภอปรางค์กู่นะครับอยู่อันดับต้นๆนะครับ บริหารจัดการได้เป็นที่น่าพึงพอใจนะครับ ก็ขออนุญาตพาไปชมเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ใหญ่
ครับสวัสดี
วันนี้วันนี้ว่าจะมาเยี่ยมชมเรื่องกลุ่มออมทรัพย์นะอยากให้ท่านผู้ใหญ่ได้ พูดคุยแนะนำให้รู้จักสักนิดหนึ่งนะครับท่าน
สวัสดีครับ ผม นายทวีศรีสารนะครับ ผู้ใหญ่บ้านดอกประดู่หมู่ที่ สิบสาม ตำบลดูอำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้ยินดีนะครับทางท่านพัฒนาชุมชนอำเภอปรางกู่เนาะท่านหัวหน้านะครับ ที่ได้มาลงพื้นที่หมู่บ้านดอกประดู่นะครับ เพื่อ ให้กำลังใจกับกลุ่มออมทรัพย์เนาะนะครับ
เยี่ยมเยียนนะครับ
เยี่ยมเยียนกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านดอกประดู่นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวผมจะได้พาทางท่านหัวหน้าพัฒนาชุมชนนะครับ ไปพบกับทางประธานและก็คณะกรรมการกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตของหมู่บ้านดอกประดู่ที่ได้ดำเนินการ ออมเงินเนาะนะครับออมทรัพย์ ส่วนรายละเอียดก็เดี๋ยวให้ทางท่านประธาน ได้ให้ข้อมูลรายละเอียดวันนี้ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมครับ
ยินดีต้อนรับไปยังไงเนาะ
ครับผมก็วันนี้ ผมได้พาท่านหัวหน้าพัฒนาชุมชนอำเภอปรางกู่เนาะมา เยี่ยมทางกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านดอกประดู่เราครับท่านประธานก็ได้ให้ข้อมูลในส่วนของการดำเนินการในส่วนกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านดอกประดู่ที่ดำเนินการมานะครับ
สวัสดีครับผมนายนำชัยทองดีประธานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านดอกประดู่ครับ ประวัติของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านดอกประดู่นะครับก็ตั้งขึ้นเมื่อเดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในช่วงแรกก็เกิด จาก การมีแนวความคิดร่วมกันว่าอยากจะมีเงินออมนะครับ เกิดขึ้นจาก ที่เราเห็นค่าใช้จ่ายทุกวันทุกวันแต่เงินออมเราไม่มีสักบาทเดียวก็เลยอยากรวบรวม พี่น้องในชุมชนมาออมก็เลยมีการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์ขึ้นครั้งแรกก็มีประมาณ ยี่สิบ รายนะครับ อย่างน้อยเราให้ออมคนละ อย่างน้อยนะครับ ยี่สิบ บาทขึ้นไปนะครับต่อเดือนครับ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านดอกประดู่ก็จะมีคณะกรรมการ อยู่ด้วยกันสี่ฝ่ายนะครับหนึ่งฝ่ายอำนวยการสองฝ่ายส่งเสริมสามฝ่ายเงินกู้และสี่ฝ่ายตรวจสอบกิจการ โดยมีผมนายนำชัยทองดี เป็นประธานฝ่ายอำนวยการครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางเสมียนทองดี เป็นประธานฝ่ายเงินกู้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายเคียงทองดี ประธานฝ่ายตรวจสอบ ออมกลุ่มออมทรัพย์บ้านดอกประดู่ครับ
เริ่มแรกเรามีสมาชิกอยู่สามสิบรายมีเงินทุน ตั้งต้นอยู่ ห้าพันหกร้อย บาทครับ กิจกรรมของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตก็ขยายตั้งศูนย์สาธิตการตลาดหรือร้านค้าชุมชนนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมอื่นก็จะมีการปล่อยเงินกู้ให้กับสมาชิก ซึ่งเราปล่อยเงินกู้ไปไม่เกิน เงินทุนของสมาชิกนะครับในส่วนของศูนย์สาธิตการตลาดนะครับจะเปิดร้านอยู่ประมาณเวลาหกโมงเช้าปิด ประมาณยี่สิบนาฬิกาครับ หกเดือนเราจะเปลี่ยนคนขายหนึ่งครั้งนะครับหกเดือนนี้ก็จะปันผลเฉลี่ยคืนให้สมาชิก ครับผม ศูนย์สาธิตการตลาดก็จะมีการปันผลทุกๆหกเดือนครับปันผลเสร็จก็จะเปลี่ยน คนขายเปลี่ยนคนจ่ายตลาด กำไร จากศูนย์สาธิตการตลาดทุกหกเดือนจะได้กำไรประมาณ โดยทั่วเฉลี่ยนะครับประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทครับ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านดอกประดู่นะครับมีการจัดสรรสวัสดิการให้กับสมาชิกเช่นปันผลเฉลี่ยคืนให้สมาชิก ช่วยเหลือสมาชิกที่เจ็บป่วยนอนโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิต ปีนี้ทางกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านดอกประดู่เขาร่วมกิจกรรมกับศูนย์จัดการชุมชน ตำบล นะครับมีการ ทำสัญญาหนึ่งครัวเรือนต่อหนึ่งสัญญาครับ
ครับท่านประธานนำชัย
ครับ
อ่าท่านได้จัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตมาตั้งแต่ปี ห้าสิบ นี่สิ่งที่ท่านทำแล้วท่านภาคภูมิใจนี่ มีอะไรบ้างครับ
สิ่งที่ภาคภูมิภูมิใจมากที่สุดก็คือ อาสามารถมาขยายตั้งเป็นศูนย์สาธิตการตลาด หรือร้านค้าชุมชนในชุมชนได้ครับ โดยรับการร่วมมือจากพี่น้องในชุมชน ได้รับคำชี้แนะจากพัฒนากร ประจำตำบลนะครับ
เออแล้วกลุ่มออมทรัพย์ของเรานี่ ในทำในเรื่องของ ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนไหมครับร่วม
กลุ่มออมทรัพย์ก็ได้ร่วม กับกิจกรรมของ ศูนย์จัดการชุมชนตำบลอยู่นะครับ คือทำเป็นหนึ่ง สัญญาเงินกู้ต่อหนึ่งครัวเรือนครับ
โอเคครับ อ่าท่านประธานเดี๋ยวพาผมไปดูศูนย์สาธิตการตลาดหน่อยนะ
ครับครับเชิญครับเชิญเชิญครับ
โอเคครับ อยู่ศูนย์สาธิตนี่เราขายของดีไหม
ก็เรื่อยๆค่ะ
เออบ้านเราซื้อตรงนี้หมดเลยนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
เออถือว่าดีปันผลทุกกี่เดือน
หกเดือนค่ะ
หกเดือนใช่ไหม
ค่ะ
ได้เยอะอยู่ ก็ ถือว่าเป็นกลุ่มออมทรัพย์ที่สร้างศูนย์สาธิตได้เข้มแข็งเนาะ
ค่ะ
โอเค อยากมีตลอดไปไหมกลุ่มออมทรัพย์นี่
อยากมีตลอดไปค่ะ
ครับขอบคุณครับผม
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณท่านผู้ใหญ่มากๆเลยนะครับ วันนี้ที่ พาได้เยี่ยมเยียนกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตของบ้านดอกประดู่นะครับ
ครับผมครับก็
แต่ผมขออนุญาตลานะครับผมจะไปซื้อของที่กลุ่มออมทรัพย์นิดหนึ่งนะครับ
ครับขอบคุณมากครับท่านหัวหน้าครับยินดีครับยินดีในส่วนผมก็ยินดีให้การ
ครับ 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 โอเค มีโอกาส
สนับสนุนทางกรมพัฒนาชุมชนนะครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวจะไปซื้อของแล้วครับ
มันครับ ครับผมครับครับ
ครับ
เจ้าผู้งามไม่ปานแต้มอายขอแนมแน่จากวาง ซอยชุบใจที่เพพัง ลาบานางคนไข้ สิเป็นไปได้บ่ท่านอายสิขอไปเคียงกายท่านเจ้าบ่มีภัย